สวัสดีครับ คลิปนี้มาให้ความรู้เพื่อนๆที่ใช้ STIHL รุ่นนี้นะครับ MS180 นะครับ สำหรับเครื่องที่ใช้มานานนะครับ แล้วเกิดอาการเร่งเองนะครับ เร่งเอง โดยที่เราไม่ต้องกดคันเร่งนะครับ พอสตาร์ทปุ๊บแล้วโซ่หมุนเลยนะครับ แบบนี้คือเราระวังยากในขณะใช้งานนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุเกิดจากซีลข้อนะครับ คือตัวนี้นะครับ คู่นี้ครับ เกิดอาการแข็งนะครับ แข็ง หรือยางมันด้านนะครับ ยางมันด้านไม่ยืดหยุ่นแล้วครับ เกิดจากตัวนี้นะครับ โดยที่ STIHL รุ่นนี้นะครับ จะมีรูให้ปรับแค่รูเดียวนะครับ ก็คือปรับรอบนะครับ ปรับขึ้นหรือปรับลงแค่นั้นเองนะครับ สำหรับเครื่องที่ใช้งานได้ปกตินะครับ พอเราปรับลงต่ำนะครับ โซ่มันจะไม่หมุนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะผ่าไม้ตัดไม้ใหญ่ ต้องการรอบที่สูงขึ้นเราก็ปรับขึ้นนะครับ ต้องการให้แรงขึ้นนะครับ ปรับรอบขึ้น แบบนี้ได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราปรับลงต่ำสุดแล้วครับ แต่ว่าเครื่องยังรันยังทำงานอยู่นะครับ โซ่ยังหมุนอยู่ เครื่องยังเร่งอยู่ ให้ไปเช็คดูตัวนี้นะครับ ซีลข้อนะครับ ซ่อมหมดไป 580 บาทนะครับ นี่ครับ เช็คดูอาการนะครับ ถ้ามีอาการเครื่องเร่งเองนะครับ ไปซ่อมตัวนี้ได้ครับ